Shooting stars. Didn't even get to cross.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องติดเกมงอมแงม Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและวันนี้เราก็อยู่กับรายการ PUBG News กันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับผมก็ เนื่องจากปัญหาต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็ประกอบด้วย ช่วงที่ผ่านมานะครับ พับจี นั้นได้หยุดพักการแข่งขันไปนะครับผมและก็สำหรับเย็นวันนี้นะครับการแข่งขันก็จะได้เริ่มต้นขึ้นนะครับสำหรับรายการ พับจี Thailand Series นะครับสำหรับเฟสที่สำหรับเฟสที่สองนะครับผม ซึ่งการแข่งขันนะครับในเย็นวันนี้ก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่อีกหนึ่งรายการเช่นเคยนะครับสำหรับรายการ PUBG Thailand Series ของเรานะครับสำหรับเฟสที่สองนี้ก็ เฟสที่สองนี้จะใช้กฏกินไก่นะครับกฎใหม่เข้ามาใช้นะครับซึ่งต่างจาก ในซีซั่นหนึ่งที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเรามาทบทวน กฎกติกากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเผื่อเพื่อนๆท่านใดอาจจะยังไม่เข้าใจ นะครับผมก็ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ พับจี Thailand ของเราจะใช้กฏกินไก่นะครับผมโดยการแข่งขันนะครับจะถูกแบ่งออกเป็นสามสัปดาห์นะครับผมโดยจะแข่งขันกันสัปดาห์ละห้าวันนะครับวันละสี่แมตช์การแข่งขันนะครับซึ่ง จะมีการรีเซ็ตทุกสัปดาห์นะครับผมอย่างเช่นสัปดาห์แรกนะครับทีมที่ได้กินไก่เยอะที่สุดนะครับผมก็จะได้รับเงินรางวัลสะสม เยอะที่สุด นะครับผมซึ่งเงินรางวัลสะสมอันดับที่หนึ่งก็จะ สองหมื่น บาทนะครับอันดับที่สอง หมื่นสี่พัน นะครับผมไล่เรียงกันมาตามลำดับนะครับและจะถูกรีเซ็ตนะครับเมื่อเข้ามาแข่งขันในสัปดาห์ที่สองนะครับและเราจะมาแข่งขันกันเพื่อหาอันดับหนึ่ง และสะสมเงินรางวัลต่อไปนะครับแล้วก็รีเซ็ตสัปดาห์ที่สามกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมไม่งงใช่ไหมครับ และสุดท้ายนะครับเราจะหาทีมที่มีเงินรางวัลสะสมมากที่สุดนะครับรวมกันทั้งสามสัปดาห์ นะครับ เพื่อที่จะหาอันดับที่หนึ่ง สอง และสามนะครับผมเพื่อเข้าไปแข่งขันนะครับผมในรายการ พับจี Continental Series เฟสที่ห้านั่นเองนะครับ ก็ทีมที่ได้กินไก่นะครับก็จะ ถือว่ามีหนึ่งคะแนน นะครับผมถ้าคะแนนเท่ากันก็จะมาดูที่จำนวนคิวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะครับก็จะมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับทั้งหมดสิบหกทีมนะครับผม เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูนะครับว่ามีทีมอะไรบ้างนะครับผม Sharper eSport นะครับผม Purple Mood eSport นะครับผม สี่สิบเจ็ด Gaming นะครับ Daytrade Gaming นะครับ Attack All Round นะครับ อลิชัยวัฒน์นะครับผมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport นะครับผม Armory Gaming ครับ เอ็ม เอส ชลบุรีนะครับ Magic eSport ครับ Mid พับจี นะครับ ลำพูนธีรทรนะครับผม The Arena นะครับ กาเบกนะครับ The Infinity นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ Full Sense นะครับและนี่ก็เป็นทั้งสิบหกทีมนะครับที่จะมาเข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้นะครับผม และที่ผ่านมานะครับก็มี ทีมต่างๆนะครับก็ได้ ลงห้องซ้อมนะครับปรับตัวต่างๆนานานะครับมาหลายเดือนนะครับเกี่ยวกับ กฎการแข่งขันใหม่นี้ก็หวังว่านะครับ เกมที่จะเกิดขึ้นนะครับในเย็นวันนี้จะเป็นเกมที่สนุกนะครับผมให้แฟนๆนั้น ได้ ชมนะครับ แล้วก็คุ้มค่ากับการรอคอย นะครับผมสำหรับการแข่งขันรายการใหญ่อีกหนึ่งรายการของประเทศไทยนะครับผม รายการแข่งขันครั้งนี้นะครับอันดับ หนึ่งถึงสาม นะครับได้ไปแข่ง พี ซี เอส เอ แพ็ค Phase ห้า นะครับผม อันดับที่ สี่ถึงสิบเอ็ด นะครับก็น่าจะได้ไปแข่งที่รายการ PUBG Thailand Open นะครับรายการต่อไปนะครับและอันดับที่ สิบสองถึงสิบหก นะครับก็จะตกลงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพนั่นเองนะครับผม แล้วก็ มีการเลื่อนชั้นตกชั้นนะครับความกดดันในการแข่งขันนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ เงินรางวัลนะครับผม ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับอันดับหนึ่ง ในแต่ละสัปดาห์นะครับผม สองหมื่น นะครับอันดับ สองหมื่นสี่พัน นะครับอันดับที่สามนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมไล่เรียงกันมานะครับ เงินโบนัสพิเศษนะครับทีมที่เป็นแชมป์จะได้เงินเพิ่มไปอีกนะครับ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับทีมยอดเยี่ยม สองหมื่น บาทนะครับผม กินไก่ต่อหนึ่งครั้ง นะครับจะได้เงินรางวัล สามพัน บาทนะครับรายการนี้รวมทั้งหมดมีเงินรางวัลถึง ห้าแสน บาทเลยทีเดียวนะครับผม ก็สำหรับเย็นวันนี้นะครับ จะเริ่มแข่งขันกัน เวลาโดยประมาณก็ประมาณ สิบเก้านาฬิกาโดยประมาณนะครับ ก็ ฝากทุกคนนะครับมาร่วมกันเชียร์ร่วมกันติดตามนะครับทีมที่ท่านรักทีมที่ท่านชื่นชอบนะครับผมแล้วก็เชียร์อย่างมีสตินะครับผมเชียร์อย่างสร้างสรรค์นะครับ เพื่อให้ พับจี ไทยเรานั้นไปไกลในระดับโลกนะครับผมและวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมนะครับคลิปของเราจนจบนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ